ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกผมแบรนด์ SOLOS นะครับ จะมาแนะนำมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของแบรนด์เรา มีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอก่อน 1 รุ่นตัว P-N15 ของเรานั่นเองนะครับ ตัวนี้พิเศษอยู่ที่ตัวเบาะที่ปรับโฉมใหม่ก็คือ จะเป็นเบาะกันลื่นจากวัสดุพรีเมียมนะครับ ก็คือเราใส่กางเกงหรือใส่อะไรปกติถ้านั่งก็จะมีอาการไหลบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ นั่งได้สบายใจ ยึดหนึบสุดๆ แล้วตัวนี้ก็สามารถกันน้ำได้อยู่ในระดับ IPX7 นะครับ ถ้าถามว่า IPX7 กันได้แค่ไหนก็คือกันน้ำประมาณ 1 เมตร กันฝุ่นละอองและน้ำทั่วทิศทางนะครับ เป็นระยะเวลา 30 นาทีด้วยกัน ก็ลุยน้ำได้นะครับ ตัวนี้ตัวหน้าจอก็จะเป็นตัวหน้าจอระดับ LED ตัวนี้ ไม่เหมือนตัวจักรยานไฟฟ้ารุ่นทั่วไปที่จะเป็นจอ LCD นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวจอ LED ให้เลย และพิเศษสุดๆ ก็จะมีตัวโช้คที่สามารถปรับระดับได้ให้เหมาะสมกับสรีระของท่านนะครับ ก็จะมีตัวพิเศษก็คือจะมีไฟ RGB อยู่ข้างหลังนะครับ ตรงล้อหลังตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่กำเบรกนะครับเปลี่ยนระดับ volume ของแสงได้ โดยตัวนี้จะมีทั้งหมด 7 สีนะครับ จะมีน้ำเงิน ฟ้า แดง เขียว เทา ส้ม และน้ำตาลนะครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาดูของแถมที่คุณซื้อไปบ้างนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็จะมี U-Box ให้ด้วย กว้างขวางสามารถใส่ของได้ นี่ครับ เราจะเป็นใส่ของแถมให้คุณลูกค้าก่อนเลยอย่างแรกเราจะมาดูกัน อันนี้กระจกมองข้างนะครับ มีให้คุณสองข้างเลย อันต่อไปที่ชาร์จ 12 โวลต์ 32 แอมป์นะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่ที่รุ่นนี้ใช้ อันนี้สำคัญ ตัวผ้ารองเท้านะครับ ตรงเพจรองเท้านั่นเอง ให้คุณได้ใช้กันจะได้ไม่เปื้อน ตัวพนักพิงหลังนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวตรงนี้ได้เลย ก็จะต่อขันน็อตได้ง่ายไม่มีปัญหานะครับ ดูระบบ ปฏิบัติการการหลักๆ ตัวนี้สามารถปรับเกียร์ได้นะครับ กดปุ่มตรงตัว S ที่แปลว่า step เกียร์นะครับ มีเกียร์1เกียร์2และเกียร์3ครับ แล้วก็จะมีตัวระบบ LDR ที่สามารถปรับรอบทำให้แบตเตอรี่ของเราวิ่งได้นานและไกลมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นลดความเร็วลง อันนี้เราต้องแจ้งคุณก่อนเพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์จะเป็นที่ 3,500 วัตต์ สามารถวิ่งกันได้ยาวๆเลย โดยประมาณอยู่ที่ 100 กิโลเมตรเลยนะครับ สเปค ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยนะครับเอาละครับ ขอเชิญพี่ทรงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญจากรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสวัสดีครับพี่ทรง
สวัสดีครับน้องตุ๊กครับ สวัสดีครับอ่ะ
เดี๋ยวรุ่นนี้มีอะไรพิเศษบ้างแนะนำสเปคให้ผมฟังหน่อยครับ
เชิญเลย โอเค ในส่วนของสเปคนะครับพื้นฐานมอเตอร์ไซค์ของ Solon เนี่ยทั้ง4รุ่นทั้ง3รุ่นและ4รุ่นรวมคันนี้ที่จอดอยู่เนี่ยสเปคจะเป็น detail เดียวกันทั้งหมด คือตัวมอเตอร์เราใส่ไปให้ถึงกำลังวัตต์ถึง 3,500 วัตต์ย้ำว่า 3,500 วัตต์เต็มนะครับ แล้วก็ กล่องควบคุมเนี่ย เราใช้เป็น EM 50 ก็คือสามารถรองรับการปรับจูนได้แต่ถ้าไปปรับจูน เราจะไม่รับประกัน แต่ว่าเราทำมาเพื่อลูกค้าแบบอยากจะซิ่ง โดยไม่ได้ซีเรียสของ warranty อะไรเงี้ยคือเรารองรับได้
ก็สามารถปรับความเร็วได้ตามความต้องการ
ใช่มันก็จะมีสายซ็อกเก็ตมารอเสียบปุ๊บ ก็คือสามารถจูนได้อะไรได้ แต่วงเล็บว่าเราไม่แนะนำนะครับ เพราะในส่วนของตัวค่า speed ของตัวของเขาเนี่ย ก็ความเร็วเนี่ยหน้าไมล์ก็คือ85 90ก็ขึ้นได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว N15 ที่โชว์อยู่เนี่ย ลักษณะตัวปั๊มเบรกจะเป็นปั๊มตู้ปลานะครับสำหรับสายซิ่งที่ชอบกันคือโชว์เรื่องของความใสของตัวน้ำมันเบรก
อ๋อ
จะได้เท่ๆซิ่งๆหน่อย จะไม่ใช่ตู้ทึบจะเป็นปั๊มตู้ปลาหรือปั๊มตู้ปลา
อ๋อส่วนใหญ่คือเขาจะชอบเล่นกันตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
จะเพิ่มความสวยงามให้ตัวรถนะครับดิสเบรกหน้าหลังนะครับ จาน320 มิลล้อ 12 นิ้วนะครับ เกียร์ปรับ3 step ได้ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของเราทุกรุ่นนะครับ จะมีโช้คในส่วนของปรับค่าความแข็งอ่อนได้ทุกรุ่นใส่ strut ปรับเกลียวมาให้จาก standard ของโรงงาน นะครับยางเป็น tubeless แบบไม่มียางในนะครับ ก็คือในกรณีรั่วหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะปรับ steam ได้อะไรได้นะครับ ไม่มียางในเนาะขั้นต่อไป เราพูดถึงเมื่อกี้พูดถึง LDR กัน
อ่ะครับ
LDR เนี่ย มันมีประโยชน์ในเรื่องของตัวรถ standard ทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็ค่าเฉลี่ยเขาอาจจะวิ่งได้ประมาณ50 60 โลหรือ 70 โล
อืม
แต่ในส่วนของตัวสล็อตแล้วเนี่ยครับเมื่อเราปลด LDR ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย รถพลังงานไฟฟ้ามันจะมีระบบ regen อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเรามีไอคอนขึ้นมาให้เพื่อบ่งบอกให้รู้ว่ารถมันทำงานจริงก็คือเป็นรูปคล้ายๆกับพลังงานหมุนเวียนขึ้นมาทำให้คือ
อ๋อคือจะมีการปั่นไฟในตัวด้วย
ใช่ คือทันทีที่เราปล่อยรถเนี่ยพอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บเราจะนำพลังงานจนเรียกว่าความเฉื่อยของแบตเตอรี่อ่ะหมุนเข้ามาเลี้ยงกระแสไฟแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่ง
อืม
คือเป็นการทดแทนแบตเตอรี่พลังงานเข้าไป เพราะฉะนั้นพอกดปุ่มนี้แล้ว step เกียร์มันจะปรับ step ไม่ได้มันจะขึ้นอยู่โหมดเดียว ก็คือคล้ายๆกับเหมือนโหมดประหยัดทำให้ระยะทางมันเพิ่มขึ้นเกือบเกือบ100กิโลบางคนทำได้
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับน้ำหนักกดทับสภาพถนนสภาพแวดล้อมนะครับนี่คือสเปคคร่าวๆ
อ๋อแต่ ก็คือสามารถทำได้โดยประมาณเฉลี่ยอยู่ที่100กิโลแล้วกัน
เกือบเกือบ100กิโลเพราะว่าตัวแปรเช่น ความลาดชันของการขับขี่น้ำหนักผู้ซ้อนน้ำหนักผู้ขี่พฤติการการบิดคันเร่ง
อ่า
ทุกอย่างคือตัวแปร แต่ว่าค่าในห้องแลบที่เราวิจัยออกมาเนี่ยมันแค่ประมาณเกือบเกือบ ถามว่ามีลูกค้าทำได้จริงไหมมีลูกค้าเคยทำได้จริง100 100บวกนิดๆพอมี
อ๋อก็คือจะมีบางคนก็สามารถทำเกิน 100ได้นิดหน่อย
ใช่ใช่อันนี้บอกว่าภายใต้เงื่อนไขนะครับต้องบอกภายใต้เงื่อนไข โหมดนี้มีรุ่นไหนบ้างนี่เลยที่จอดอยู่ทั้งหมดตึ๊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 ดสี่รุ่น15 17 18 19มีทุกรุ่นในฟังก์ชันนี้
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวสเปครุ่นอื่นเราจะกักไว้ก่อนนะครับ
นะครับแล้วเจอต่อไป
ไว้สำหรับคนครั้งหน้าถ้าเกิดใครอยากจะรู้ สามารถแจ้งได้เลยว่าอยากจะรู้สเปครุ่นไหนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอธิบายกัน ส่วนในวันนี้พวกผมต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครสนใจรถรุ่น P-N15 นะครับสามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ SOLOS Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook TikTok หรือ YouTube นะครับหรือตัวแทนจำหน่ายของพวกเราทั่วประเทศ สำหรับวันนี้พวกผมลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ตรงมากนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ